สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงการงานและการเงินระหว่างวันที่1ถึง15 พฤษภาคมนะครับ ของชาวราศีมีนกรกฎพิจิก ในช่วงแรกเนี่ยจะเป็นการดูดวงการงานและการเงินของชาวราศีมีน คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 มีนาคมถึง 12 เมษายนนะครับ ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออนุญาตอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะ แล้วก็ คลิปจะแบ่งเป็น2ช่วงนะครับ ช่วงแรกคำทำนายระหว่างวันที่1ถึง7พฤษภาคม ช่วงที่2คำทำนายระหว่างวันที่8ถึง15พฤษภาคมนะครับ เรามาดูในช่วงแรกก่อนเนาะ1ถึง7พฤษภาคม ชาวราศีมีน ในส่วนของการงานก่อนแล้วกันเนาะเป็นยังไงบ้างนะครับ การงานช่วงนี้ค่อนข้าง มีความเบื่อหน่ายในเรื่องการงานเข้ามา แต่ว่ายังก็ถือว่ายังทำได้อยู่นะ ยังทำได้ไปเรื่อยๆอยู่ แต่คุณจะค่อนข้างเบื่อ มีความไม่พอใจเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็จะโดนคนอื่นไม่พอใจด้วย ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือลูกค้าเกิดขึ้นจะมีความรู้สึกไม่พอใจคุณเกิดขึ้น แต่คุณก็ไม่คุณแคร์ไหมเราบอกคุณไม่แคร์เลย ช่วงนี้ใครไม่ดีคุณมาคุณฟาดกลับทันทีนะครับ ใครมาเหวี่ยงคุณคุณเหวี่ยงกลับทันที คุณจะไม่ค่อยแคร์ใครในช่วงนี้เท่าไหร่นะเพราะคุณจะค่อนข้างเบื่อ นะครับ คือไม่ค่อยอยากไปวุ่นวายใคร ถ้าใครเอาปัญหาวุ่นวายกับคุณคุณจะไม่สนใจเลย ช่วงนี้คุณจะเหวี่ยงมากๆนะครับ ชาวราศีมีน นะ แต่เพียงแต่ว่า ถึงเวลาจริงๆอ่ะเดี๋ยวคุณก็ต้องกลับไปแก้ไขอยู่ดีนะครับ ไม่ว่าการงานจะ วนเวียงวีนเบื่อยังไงก็ตามสุดท้ายก็ต้องกลับไปเคลียร์ไปแก้ไขอยู่ดี เพราะว่าทางฝ่ายนั้นเขาก็รอให้คุณไปจัดการ ไม่ว่าจะเป็นทางลูกค้าหรือทางเจ้านายนะครับ ในส่วนของการเงินล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะ การเงิน 1-7 พฤษภาคม ช่วงนี้ก็จะมีการ ระมัดระวังค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น เพราะเหมือนเรามองว่าคุณอยากเอาเงินไปทำอะไรบางอย่างนะครับ ฉะนั้นคุณจะมีการระมัดระวังว่าเฮ้ยอันไหนที่จำเป็นที่ต้องใช้อันไหนที่ไม่จำเป็นต้องใช้ คุณจะค่อนข้างระมัดระวังมากๆเลยนะครับ แล้วก็รู้สึกค่อนข้างเก็บเงินมีการเก็บเงินค่อนข้างดีเลยนะ อันไหนที่ไม่จำเป็นคุณจะปล่อยไปก่อน ปล่อยผ่านไป เพื่อเอาเงินส่วนที่มันจำเป็นที่ต้องใช้อะเอาไปใช้จ่ายในอนาคตเนี่ยมันจะได้เพียงพอ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในอนาคตระหว่างวันที่8ถึง15 พฤษภาคม จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ มาดูเนาะ8-15 พฤษภาคมเป็นยังไงบ้างนะครับในส่วนของการงานก็แล้วกันนะชาวมีนการงานก็ถือว่าทำไปได้ไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าทำได้ดีแหละนะแล้วก็จะมีคนมาเห็นความสามารถคุณค่อนข้างเยอะเหมือนกันในส่วนของการงานแล้วลูกค้าก็จะหลั่งไหลมาไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือทางโอกาสดีๆที่เข้ามาค่อนข้างเยอะแต่เพียงแต่ว่าคุณจะค่อนข้างเบื่อนะ ค่อนข้างเบื่อมากๆเลยระวังเรื่องอารมณ์คุณเบื่อนิดนึงนะก็ถ้าคุณเบื่อหรือ เฟกมากๆนี่ลูกค้าก็จะหายไปเหมือนกันหรือเจ้านายเขาก็ไม่ค่อยอยากยุ่งเพราะรู้สึกว่าคุณอารมณ์ไม่ค่อยดีช่วงนี้คุณระวังเรื่องอารมณ์คุณนิดนึงนะครับเพราะอารมณ์คุณจะค่อนข้างเหวี่ยงหงุดหงิดมากๆเลยนะชาวราศีมีนมันทำให้คนรอบๆตัวลูกค้าหรือเจ้านายเนี่ย รู้สึกไม่พึงพอใจคุณเกิดขึ้นนะครับ และในส่วนของการเงินล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะการเงิน8-15 พฤษภาคม การเงินในช่วงนี้ก็รู้สึกว่าใช้จ่ายระมัดระวังเพราะรายจ่ายมันเข้ามาเหมือนกันแหละแต่ก็ยังเพียงพออยู่นะถามว่ามีรายจ่ายเข้ามาจริงแต่ว่ามันก็เพียงพอกับค่าใช้จ่ายของคุณที่คุณวางแผนการไว้เหมือนคุณวางแผนการไว้ล่วงหน้าแล้วครับฉะนั้นค่าใช้จ่ายที่เข้ามาในช่วงนี้มันก็อยู่ ในสิ่งที่คุณควบคุมได้นะครับฉะนั้นไพ่บอกว่าก็อยู่ในเกณฑ์ทิศทางที่ค่อนข้างดีเหมือนกันชาวราศีมีน ก็จบการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีมีนไว้แค่นี้นะครับ ชาวราศีมีนท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมจะดูเรื่องการงานการเงินในอนาคตว่าจะดีไหมเป็นตามไม่คาดคิดไหมเนี่ยก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศีกรกฎนะครับ มาดูกันนะครับช่วงนี้จะเป็นการดูดวงเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างที่ 17 สิงหาคมถึง14 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคมนะครับ ดูได้ตั้งแต่วันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะ แล้วก็คลิปจะแบ่งช่วงนี้จะแบ่งเป็น2ช่วงนะครับช่วงแรกคำทำนายระหว่างวันที่1ถึง7พฤษภาคมช่วงที่2เนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่8ถึง15พฤษภาคมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในช่วงแรกกันเนาะว่า1-7พฤษภาคมชาวราศีกรกฎเป็นยังไงบ้างในส่วนของการงานช่วงนี้เป็นยังไงเอ่ยกรกฎช่วงนี้ถือว่า ทุกอย่างจะเริ่มเข้ารูปเข้ารอยขึ้นนะครับนะหลายๆอย่างจะเริ่มดีขึ้นปัญหาต่างๆจะเริ่มคลี่คลายนะครับ นะเพียงแต่ว่ามันอยู่ในช่วงที่มันค่อนข้างมีการปรับเปลี่ยนในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ถ้าเกิด ถ้าคนว่างงานอยู่ก็อาจจะได้มีการเริ่มงานในช่วงนี้เกิดขึ้นนะครับมันจะมีการเริ่มต้นปรับเปลี่ยนที่ค่อนข้าง ไปค่อยๆปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีในเรื่องการงานลูกค้าที่หายไปก็จะค่อยๆกลับเข้ามาถ้าใครรองานอยู่ก็จะมีการเริ่มงานเริ่มต้นในช่วงนี้นะครับมันเป็นลักษณะนั้นฉะนั้นไพ่บอกว่าอย่าไปคิดมากอย่าไปเครียดเพราะทุกๆอย่างมันจะเริ่มปรับดีขึ้นแล้วนะครับเพราะพลังงานดีๆมันเข้ามาในเรื่องส่วนของการงาน และการเงินล่ะ การเงินเป็นยังไงบ้างเนาะ 1-7 พฤษภาคมกรกฎ ช่วงนี้การเงินรู้สึกว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะมีค่าใช้จ่ายที่ต้องใช้ค่อนข้างเยอะมากๆฉะนั้นคุณก็กลัวเหมือนกันว่ามันจะพอหรือเปล่า มันจะมีเพียงพอกับ รายจ่ายหรือเปล่าเนาะในช่วงนี้ฉะนั้นคุณจะมีการระมัดระวังค่าใช้จ่ายการใช้จ่ายเงินค่อนข้างเยอะเลยนะแล้วก็ช่วงนี้จะ ไม่ไปไหนจะไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยจะมีการระมัดระวังตัวอย่างมากๆเลยนะครับในส่วนของการเงิน เพราะคุณรู้สึกว่าเดี๋ยวกลัวมันจะไม่พอเพราะคุณมองว่าเดี๋ยวอนาคตมันจะมีค่าใช้จ่ายนู่นค่าใช้จ่ายนี้เข้ามาอีกถ้าใช้จ่ายแต่ไม่คิดเนี่ย เดี๋ยวต้องมีปัญหาแน่เลยในอนาคตนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่า ระหว่างวันที่8ถึง15พฤษภาคมจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูกันเนาะว่า ระหว่างวันที่8ถึง15พฤษภาคมเนี่ยกรกฎเป็นยังไงบ้างนะครับ มาดูในส่วนของการงานก่อนละกันกรกฎในช่วงนี้มันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาเหมือนที่บอกไปในช่วงต้นมันจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาสิ่งดีๆเข้ามาแต่ก็ระวังนิดนึงนะจะมี ระวังช่วงนี้จะเจอคนไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่เรามาระวังนิดนึงนะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยภาพรวมมันก็ถือว่าเกณฑ์ ทิศทางที่ค่อนข้างดีแต่ว่าเพียงแต่ว่า พอมีสิ่งดีๆเข้ามาก็มีพวกที่ไม่ค่อยดีพวกฉวยโอกาสพวกไม่จริงใจเข้ามาด้วยเหมือนกันอาจจะมาในรูปแบบของเพื่อนร่วมงานหรือลูกค้าที่มันไม่ได้จริงใจกับเราแค่มาหลอกถามข้อมูลเราเฉยๆอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นนะครับก็ระมัดระวังนิดนึงแต่ภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะก็ไม่ต้องไปเครียดเพราะภาพรวมมันยังอยู่ในเกณฑ์ทิศทางที่ค่อนข้างดีอยู่นะครับ ในส่วนของการเงินล่ะเป็นยังไงบ้างเนาะ การเงินในช่วงนี้ก็ ถือว่ายังใช้จ่ายอย่างระมัดระวังอยู่แหละเนาะเพราะว่าคุณรู้สึกว่าเงินกลัวเงินไม่เพียงพอนะครับอยากเก็บเงินไว้อยู่ไม่อยากเอาเงินไปทำอะไรที่มันฟุ่มเฟือยได้หรือไม่จำเป็นฉะนั้น อะไรมาล่อตาล่อใจหรือใครมาพูดอะไรช่วงนี้ฉันก็ไม่ใช้จ่ายเงินเด็ดขาดฉันจะ กลัวว่ามันจะไม่พอฉะนั้นฉันต้องตัดใจจากสิ่งที่มายั่วยุไม่ว่าจะเป็นเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องจากไปซื้อนู่นซื้อนี่ทำนู่นทำนี่ขอตัดใจไม่เอาก่อนในช่วงนี้นะครับ ก็จบการดูดวงเรื่องการงานการเงินของชาวราศีกรกฎไว้แค่นี้นะครับชาวราศีกรกฎท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมหรือจะดูเรื่อง คู่หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะช่วงต่อไปก็เป็นของชาวราศี พิจิกนะครับ มาดูกันนะครับ ช่วงนี้จะเป็นการดูเรื่องการงานและการเงินของชาวราศีพิจิกนะครับผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม นะครับดูได้ตั้งแต่วันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขอให้อ้างตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะ แล้วก็ คลิปจะแบ่งเป็น2ช่วงนะครับช่วงแรกในคำทำนายระหว่างที่1ถึง7พฤษภาคมช่วงที่2เนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่8ถึง15พฤษภาคมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่า1-7พฤษภาคมในส่วนของการงานเป็นยังไงบ้างจ้าชาวราศีพิจิก การงานช่วงนี้ก็รู้สึกว่าโอ้ตายละไม่ค่อยเป็นตามที่คาดคิดเลยเนาะมีแรงกดดันจากภายนอกเข้ามาทำให้คุณค่อนข้างเบื่อหน่ายนะครับนะเพราะคุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็ทำดีแล้วทำไมมันมีแรงกดดันวะจากเจ้านายจากเพื่อนร่วมงานหรือจากลูกค้าเข้ามาแต่โดยภาพรวมเรามองว่าคุณก็จะจัดการเคลียร์ปัญหาต่างๆได้ดีอยู่นะครับยังสามารถจัดการเคลียร์แก้ไขปัญหาในส่วนที่คุณรับผิดชอบได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับมีปัญหาลูกค้าก็เคลียร์ได้มีปัญหาเจ้านายก็เคลียร์ได้แต่มันจะเข้ามาเรื่อยๆแค่นั้นแหละ และในส่วนของการเงินล่ะเป็นยังไงบ้างการเงินรู้สึกว่าเฮ้ยเงินมันไม่พอจังเลย <laughs> อยากได้เงินเยอะกว่านี้อีกเพื่อจะไปใช้จ่ายตามที่คุณต้องการเกิดขึ้นนะครับเพราะคุณรู้สึกว่า คุณจะมีโปรเจกต์การอยากใช้เงินเอาไปทำนู่นทำนี่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าเงินคุณเองจะมีค่อนข้างจำกัดฉะนั้นจะไม่สามารถใช้ได้สุรุ่ยสุร่ายตามที่ต้องการเท่าไหร่นะครับฉะนั้นคุณจะมีการคิดก่อนใช้เงินเกิดขึ้นในช่วงนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าระหว่างวันที่8ถึง15พฤษภาคมเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ มาดูเนาะในส่วนของวันที่8ถึง15พฤษภาคมเนี่ย การงานและการเงินเป็นยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของการงานกับการพิจิกเป็นยังไงบ้างจ๊ะช่วงนี้ก็รู้สึกโดนความกดดันโดนความเรื่องเยอะจากเจ้านายคนรอบตัวหรือผู้ใหญ่หรือลูกค้าเข้ามาค่อนข้างเยอะมันก็ถามว่าคุณทำได้ไหมเราว่าคุณทำได้แล้วจัดการเคลียร์ได้นะแล้วก็ออกมาค่อนข้างดีด้วยแต่คุณรู้สึกมีความค่อนข้างเบื่อ แอบเบื่ออยู่ในใจอะไรประมาณนี้ว่าทำไมเจ้านายเป็นเรื่องมากจังวะทำไมลูกค้ามันเรื่องมากจังวะมีแอบบ่นๆอยู่ในใจช่วงนี้เหมือนกันนะครับฉะนั้นก็อยู่ในทิศทางที่ทำได้แต่คุณรู้สึกว่าปัญหามันเข้ามาเยอะจังนะครับมีความคิดประมาณนี้เกิดขึ้นมา และในส่วนของการเงินล่ะ การเงินจะเป็นยังไงบ้างนะครับ8ถึง15พฤษภาคม การเงินในช่วงนี้คุณก็รู้สึก อยากเอาเงินไปใช้นู่นใช้นี้จังก็มีการเอาเงินไปใช้ตามที่คุณคาดคิดเหมือนกันนะเหมือนอด เรียกอะไรอดใช้ไม่ไหวก็แอบไปช้อปปิ้งหรือทำนี่เกิดขึ้นเหมือนกันในช่วงนี้นะครับถามว่าการเงินอยู่ดีอยู่ไหมก็ยังดีอยู่แหละนะครับเพราะคุณก็มีการจัดสรรปันส่วนแบ่งส่วนเอาไว้ว่าอันไหนมันใช้จำเป็นอันไหนไม่จำเป็นเอาไว้อยู่ฉะนั้นการเงินก็อยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างยังมีอยู่นะครับแล้วก็จะมีสิ่งดีๆในด้านการเงินเข้ามาเหมือนกัน ก็จบการดูดวงการงานและการเงินของชาวราศีพิจิกไว้แค่นี้นะครับ ชาวราศีพิจิกท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมหรือจะดูเรื่องคู่เรื่อง การงานการเงินในอนาคตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า